สวัสดีครับ มาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ หรือเสียตี๋นะครับ วันนี้ <laughs> ช่างแมวไปงานศพครับ ช่างแมวหลักหกเตรียมตัวรอแล้วดีครับ
เดี๋ยวได้ตบก่อน
ช่างแมวหลักหกเข้าไปกับยายปูเด้อ ก็เข้าไปเนี่ยกับตี 1 ตี 2ครับ <laughs> ช่างตี๋ก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านเลยครับ ไปไม่นานครับ กลับตี 1 ตี 2 ขาดิ ขาช่างแมวดิ ขาสวยครับพี่น้อง ช่างแมวก็เป็นคนที่ทำงานแก่มากนะครับ บอกแบบตรงเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เข้ามากันแล้วครับ
เรียกแม่มาก็เร็วๆ ก็เรียกเขาไป
นี่ครับ มาแล้วครับ ไปขับรถมาแล้ว นี่ครับ ก็เตรียมตัวไปกันแล้วครับ นี่ครับ พี่กี้อยู่นี่ครับ ม้าขาวป่านุไม่อยู่เด้อ ตอนนี้ม้าขาวป่านุเขาไปบ้านพี่กิฟนะครับ ก็นี่ก็น่ากลับเกือบมืดนะครับ ทีมงานที่ก็ไปกันนะเนี่ย ก็วันนี้ได้กินมาม่าต้มไหม หรือมากินข้าวพันยา <laughs> ก็คนที่ถามว่า ช่างตี๋มาถึงไม่กินข้าว ไม่กินข้าวอะไรล่ะ นี่ครับต้นไม้ครับ ดูต้นไม้บ้านช่างตี๋ครับ สวยดีครับ <laughs> พี่กี้เด้อ ดูพี่กี้ พี่กี้ไปไหนแล้ววะ <laughs> พี่กี้ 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 บักบี้เอาอีกแล้ว บักบี้ค่ะ ไม่บักบี้ เดี๋ยวมาดูบักบี้อ่ะ บักบี้มาจากไหนล่ะ กูก็กินนั่นดู กูกินไปเมื่อกี้ นี่ บักบี้ครับ หมาช่างแมว นี่อยู่นี่ บักบี้ อาบน้ำยังลูก พี่กี้น่ะไปไหนไปเลยครับ พี่กี้ไม่อยู่อะ ก็สำหรับคลิปนี้นักตีก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนักตีจะมาทำให้ดีกว่านี้นะครับ <laughs> พี่กี้ไปไหนเนี่ยหาพี่กี้กันดิ <laughs> เอาพี่กี้แล้วไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะพี่กี้นะ ไงพี่กี้ก็ได้อยู่กับช่างตีจนช่างตีไม่มีคลิปอย่างนะพี่กี้ ก็นี่ครับหลายคนถามว่าสมบัติพ่อตาอยู่ไหนครับ สมบัติครับรถสมบัติพ่อตาอยู่ไหนครับ นี่ครับ นี่สมบัติพ่อตาอยู่นี่ครับ รถสมบัติพ่อตาดูฝุ่นเกาะหมดแล้วครับนี่ดู ไป ไหนมาครับอ๋อก็กลับไปบ้าน แล้วก็มาแล้วก็บุญด้วยกลับ นี่ครับ หรือไม่ไลฟ์สดวันนี้ไลฟ์ไหมไม่ได้ไลฟ์ครับ เดี๋ยวไลฟ์เย็นๆนู่นน่ะมืดๆเลยอ่ะเฮ้ยเขาล็อกรถครับดู เฮ้ย ล็อกรถเอาไว้ไม่ได้ไปครับตั้งตี มีตังค์เลยครับให้ดู ตังค์ เดี๋ยวพาไปดูบักบี้ที่มันเอาอะไรบักบี้ หาอะไรของบักบี้ เห่าอะไรนะ หืมเห่าอยู่ได้ก็ทำคลิปวิดีโอลงยูทูบอยู่ก็เห่าทำไมนะเห่าทำไมนะไม่เข้าใจ โอเคก็คลิปนี้ตั้งติก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับมาเจอกันคลิปต่อไปนะช่อง เตี้ยกกนะครับสวัสดีครับ